สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้นะคะหมอน้ำจะมาชวนเพื่อนๆให้รู้จักคำว่า Core Belief เออซึ่งมีความเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับกฎแรงดึงดูด อืม ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นหมอน้ำเคยพูดเรื่องของกฎแรงดึงดูดกับการ manifestation ว่าต่างกันยังไง แล้วหมอน้ำก็พูดเรื่องของ เอ่อกฎแรงดึงดูดเท่ากับ จิตใต้สำนึกเนาะ เออ ทีนี้จิตใต้สำนึกเนี่ยเขา เขาเขาเขามีที่มาที่ไปยังไง อันนี้เราจะไม่ได้ไปลงรายละเอียด แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Core Belief เพราะว่าอะไร กฎแรงดึงดูดบอกว่าเราดึงดูดสิ่งที่เราเชื่อ อืม เราดึงดูดสิ่งที่เราเชื่อ อืม ทีนี้คำว่า Core Belief เนี่ย มันหมายความถึง มุมมองที่เราโตมากับมัน เออ โตมากับมันจนมีความเชื่อจากข้างใน เนาะ จากข้างในก็คือจากจิตใต้สำนึกเลยว่า สิ่งสิ่งเนี้ย ความเชื่อเนี้ย มุมมองเนี้ย เป็นความจริง เป็นความจริง เช่นเรามีความเชื่อฝังรากว่า ต้องทำงานหนักเท่านั้นถึงจะได้เงิน เหงื่อไม่ออก ไม่ได้ อ่า ชีวิตฉัน ชีวิตรักของฉันเจอแต่คนเจ้าชู้ อะไรประมาณเนี้ย เออ เราเท่ากับไปเรียบร้อยแล้วอะ เท่ากับเราแบบเชื่อแล้วว่า เพราะฉะนั้นต่อให้ทุกครั้งที่เรามีความรัก เราเชื่อแบบนั้นแล้วอะ เชื่อแบบไหนอะ ได้แบบนั้น นึกออกไหมคะ มันคือกฎแรงดึงดูด <laughs> เชื่อแบบไหนได้แบบนั้น เออ คิดแบบไหนได้แบบนั้น เออ ยิ่งเชื่อลงไปแบบเนี่ย ถึง core belief อะ ถึงการแบบฝังรากลงไปเนี่ย ตามนั้นเลยค่ะ ตามนั้นเลย เพราะฉะนั้น เอ่อ วันนี้เราอาจจะต้องมาทำความ ทำความรู้จักกับคำนี้ เพราะว่าเราจะต้องแบบแก้ไข นะคะ โดยการ reprogramming นะคะ จิตใต้สำนึกใหม่ เออ แบบแก้ไขความเชื่อที่มันฝังรากใหม่ ถามว่ามันง่ายไหมที่จะแบบว่าไปถอนรากถอนโคน เอ่อ core belief มันก็เหมือนกับ เดี๋ยวมาน้ำขึ้นภาพให้ดู มันก็เหมือนกับรากอะ รากต้นไม้อะ รากต้นไม้อะ core belief คือรากต้นไม้ที่มันอยู่ใต้ดิน มันอยู่ใต้จิตใต้สำนึก มันอยู่ใต้ มันอยู่ลึก การที่จะขุดจะถอนเนี่ย ก็หมายความว่าเราจะต้องแบบรีโปรแกรมเขาใหม่ แต่มันไม่ได้ง่ายไง มันไม่ได้ง่ายเหมือนการที่ถ้าคอมพิวเตอร์ของเรา <laughs> มันแบบว่ามีแอปที่เป็นขยะ มันแบบว่า เออ มันล่าช้า มันอืด มันไม่ มันไม่ทันสมัย เออ มันไม่อัปเดต เออ อะไรต่ออะไรแล้ว มัน มันแค่เอา เอาเครื่องนั้นไปที่ร้าน แล้วก็ให้เขาแบบลงโปรแกรมใหม่ อืม แค่นั้นจบ อันนั้นคือคอมพิวเตอร์ แต่ไอความเชื่อฝังรากเนี่ย มันต้องค่อยๆเติมลงไปอ่ะเติมลงไปใหม่ เรียกว่าเติมน้ำใสไล่น้ำเสียก็ได้เออทีนี้มันมีรากเหง้ามาจากอะไร Core Belief ของเราเนี่ยหรือว่าการที่ไอ้ความเชื่อเนี่ยมันถูกฝังลงในจิตใต้สำนึกเราเนี่ยเดี๋ยวหมอน้ำจะพูดขยายความซึ่งหมอน้ำจะอธิบายละเอียดมากนะคะขอขอแบบแวะไปที่คอร์สที่หมอน้ำแบบ กำลังจะเปิดสอนใหม่เนาะซึ่งแบบทักมาได้เนาะก็คือคอร์ส The Manifester นะคะมือใหม่หัดเสกเนี่ยหมอน้ำจะอธิบายเรื่องนี้ละเอียดมากถึงความเชื่อมโยงของมันแต่วันนี้เราเจอกันสั้นๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่า คือเราคือมันมีรากเหง้ามาจากอะไรไอ้ core belief ของเราเนี่ยไอ้ความเชื่อฝังรากมันมีรากเหง้ามาจากอะไร คือเขาถูกฝังไว้ในจิตใต้สำนึกซึ่งบอกแล้วว่ามันมีผล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการขับเคลื่อนชีวิตเราเนาะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะที่ที่มันเกิดขึ้นก็คืออันที่หนึ่งคือการที่เราเนี่ยเป็นความเชื่อที่มาจากคนที่เลี้ยงดูเราตั้งแต่ตอนเราเด็กๆเลยนะคะวัยเด็กเลยนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าเราอยู่ เอ่อบ้านไหนกับใครอะไรยังไงแล้วเขาปลูกอะไรมานะคะใส่อะไรมาโปรแกรมอะไรมาเรารับหมดเพราะเราเป็นเด็กกับกรณีที่สอง บาดแผลนะคะที่มันเกิดจาก บาดแผลที่มันแบบสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์สุดๆจนมันกลายเป็นบาดแผล นะในช่วงชีวิตใด ที่มันผ่านมาในอดีต อาจจะเกิดจากวัยเด็กหรืออะไรก็ได้นะคะอันที่สาม มาจาก past life นะคะก็คืออดีตชาติเออซึ่งไม่ต้องไปรำลึกถึงอดีตชาติเอาชาตินี้ก่อนเลยนะคะถ้าเราจะแก้เอาชาตินี้เราต้องหาความเชื่อใหม่ใส่ลงไปเช่น เอ่ออย่างที่หมอน้ำยกตัวอย่างก็คือความเชื่อของเราก็คือ ถ้าไม่ทำงานหนักอ่ะก็เท่ากับไม่ได้เงิน เราก็ต้องไปหาความเชื่อใหม่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความเชื่อว่า เอ่อถ้าไปทำอาชีพเนี้ยอาชีพที่รักที่เรามี passion จะไม่รวยเท่าการทำอาชีพนี้สมมติเอ่อประเทศไทยเราจะ อาจจะ อาชีพหมออาจจะเป็นอาชีพที่ทำดูแล้วทำเงินดูมีเกียรติดูอะไรก็ตามแต่เนาะ เออ ถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อว่า เอ่ออาชีพเอ่อ อาชีพหมอเท่ากับรวย มันเป็นการปิดประตูคุณเลยไงว่า ต่อไปนี้ต่อให้คุณมีอาชีพที่คุณต้องการเปลี่ยนหรืออาชีพที่คุณมี passion หรือแม้กระทั่งเป็นอาชีพที่คุณเป็น เป็นอาชีพที่คุณแบบมาเพื่อบรรลุในชาติเนี่ย คุณก็จะไม่แบบ ไม่มีความเชื่อน้อมไปว่าการที่คุณจะไปทำอาชีพอื่นๆแล้วมันจะรวยได้ทีนี้คุณต้องหาความจริงใหม่เข้าไปใส่ไง มันจริงเหรอสมมติว่าถ้าเป็นแบบคุณเชื่อว่าอาชีพหมอ อาชีพหมอเท่านั้นถึงจะรวยถ้าคุณเชื่อแบบเนี้ย เออเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำอาชีพเนี้ยจนเกษียณถูกมากว่าถ้ามันเป็นความ ถ้ามันแบบคุณคุณโอเคมันก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่โอเคเพราะว่าคุณมีอาชีพที่คุณมี passion เป็นอาชีพที่เป็น the calling ของคุณน่ะ คุณก็จะเริ่มพบแล้วว่ามันก็จะแบบดูย้อนแย้ง แต่มันก็ทำสามารถทำสองอาชีพได้นึกออกไหมอ่ะอืม แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะพุ่งไปอ่ะพุ่งไปเลยกับอีกทางหนึ่งเงี้ยแล้วคุณยังมีความเชื่อตรงนี้อยู่อ่ะก็ต้องหานะคะข้อมูลใหม่ใส่เข้าไปเพื่อให้เพื่อไปเปลี่ยนจิตให้เขาเชื่อใหม่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อาชีพหมอเท่านั้นนะถึงจะรวย เออสมมติว่าเป้าหมายของคุณต้องการรวยเงี้ยมันไม่ใช่แค่อาชีพหมอนะ มันมีอาชีพอื่นอีกตั้งเยอะคุณก็ไปดูว่า เอ่อถ้าเป็น เอ่อเศรษฐีเอ่อ ท็อป สิบ ของเมืองไทยเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรเขาถึงรวย เออ คุณก็ต้องแบบเปิด เปิดการรับรู้ใหม่แล้วก็ใส่การรับรู้ใหม่เข้าไปในจิตใต้สำนึก ซึ่งระยะแรกๆในการที่จะ reprogramming จิตใต้สำนึกเนี่ยโอ้โหมันแบบ คุณต้องใช้คุณต้องแบบใช้ความแบบเขาเรียกว่ามันต้องมีแบบอำนาจใจนะคะอำนาจจิตคุณต้องแบบ แรงกล้าจริงๆที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอะไร แรกๆเนี่ยจิตคุณก็จะแบบว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอมันจะแบบคอยคอยแบบยัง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 ไม่เชื่อเพราะมันเป็นความเชื่อที่ฝังรากไงเพราะฉะนั้นคุณจะต้องค่อยๆค่อยๆใส่ความเชื่อใหม่เข้าไปใส่อะไรเข้าไปใส่ โปรแกรมใหม่เข้าไปให้เขานะคะเพื่อไปล้างนะคะโปรแกรมเดิมหรือว่าเติมน้ำใสไล่น้ำเสีย เออแล้วก็อย่างที่สองก็อาจจะทำได้โดย เอ่อการเอ่อ self talk นะคะการ affirmation การทำสมาธิบ่อยๆการทำสมาธินะคะ เอ่อการทำสมาธิก็จะเหมือนเหมือนกับเป็นเครื่องมือ speed นั่นแหละ speed ในการที่จะแบบเติมน้ำใสไล่น้ำเสียหรือว่าเติมจิตใหม่หรือว่า reprogramming ใหม่นะคะ เออเปลี่ยนความเชื่อใหม่ที่มันแบบฝังรากอะรากอะคำว่ารากมันคือมันคือคุณก็รู้อยู่แล้วเวลาคุณอยากจะขุดต้นไม้อะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกต้องไหม เออแล้วเมื่อจิตคุณบางครั้งเนี่ยตอนที่ทำใหม่ๆจิตอาจจะต่อต้านเท่านั้นยังไม่พอนะร่างกายคุณยังต่อต้านด้วยบางคนเนี่ยปวดหัว ปวดท้องบางคนแบบ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวคือร่างกายเขาจะต่อต้าน เออเพราะคุณกำลังเปลี่ยนการที่คุณเปลี่ยนความคิดเนี่ยเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เนี่ย สารเคมีในสมองของคุณก็ต้องเปลี่ยนแล้วร่างกายเขาเคยชิน กับการที่ได้รับสารเคมีเดิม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 แล้วอยู่ๆคุณก็เปลี่ยนอย่างเช่นอาการกินกินกาแฟ คุณติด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 มาห้าแก้วหกแก้วแล้วคุณไม่กินคุณไม่กินก็ปวดหัวไม่กินก็ปวดแล้วคุณลองหยุดปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมาตุบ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 ไม่ alert ร่างกายเขาต่อต้านมันไม่ใช่แค่จิตเดิมต่อต้านนะ ร่างกายต่อต้านด้วย มันก็จึงเป็นความที่มันไม่ง่ายนักที่จะเปลี่ยนนะคะ แต่เปลี่ยนได้นะคะ ขอให้ขุดใจใจคุณน่ะ มันได้นะคะ การที่จะฝึกจิตให้มีกำลังก็คือการทำสมาธิ นะคะ จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะ ไปเปลี่ยนโปรแกรมตัวเองใหม่ เปลี่ยนความเชื่อฝังรากใหม่ เพื่อที่เราจะได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามา เพื่อที่เราจะได้ไปขั้นตอนของการ manifest นะคะ ให้ได้ผลนะคะ คลิปนี้หมอน้ำก็ขอแชร์ความรู้ไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ